สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกุม ลัคนากุมแล้วก็ราศีกุมนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอ่านดวงนะคะวันประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีกุมยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยค่ะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ ไปดูกันนะคะว่าพลังงาน สอง สัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมบ้างขออนุญาตสับไพ่หลังกล้องนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในเรื่องของรูปภาพค่ะ <laughs> ได้ไพ่ King of Cups ค่ะ Knight of Cups Six of Pentacles นะคะ ไพ่ The Fool ไพ่สองถ้วยค่ะ Knight of Swords Justice ค่ะ ว้าว ได้แต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย สามถ้วยนะคะ การเฉลิมฉลอง แต่ก็มีไพ่ The Moon ขึ้นมาหนึ่งใบค่ะ เอ่อ แล้วก็สองดาบนะคะ อันนี้เราเอาไว้เวลาเจอภาพ เจอไพ่ที่ภาพ ภาพต้องปิด <laughs> นะคะ แล้วก็ใต้สำรับของเรานะคะ เป็นไพ่ Judgment ค่ะ อันนี้ต้องปิดจริงๆนะ โอ้ Judgment แล้วก็ปิดได้ไพ่ The Lover นะคะ แล้วก็ต้องเอามาปิดอีก Justice เหมือนกันค่ะ โอ้ ปิดซ้อนปิดเลยอันนี้ อ่ะ Amazing มากนะคะ ไพ่ Justice ซ้อนขึ้นมา ใบนี้ก็ Justice ใบนี้ก็ Justice เอาเป็นว่าพลังงานนี้นะคะ ต้องบอกว่าโดดเด่นเกี่ยวในเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากๆ แต่ก็มีบางเรื่องบางราวเกี่ยวกับการเงินนะคะ ข่าวดีให้กับเพื่อนๆชาวกุมค่ะ เอาเป็นว่าพลังงานของตัวของคุณนะคะ ได้ไพ่ King of Cup ไพ่ใบนี้ของคุณเนี่ยต้องบอกว่า อยู่ในสถานการณ์ที่ เหมือนกับใจเย็น ดูสถานการณ์ เขาเรียกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอะหรือหรือหรือไม่ต้องลงมือทำอะไรเองหรอก เหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ย เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็ดีเอง แบบนี้ดีไหมนะ ไม่ต้องลงมือจัดการอะไร แค่ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆ แค่ใจเย็นๆ นิ่งๆ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวกุมนะคะอ่ะในเรื่องของ Knight of Cup ออกมาบอกว่าช่วงนี้คุณสบายๆนะ อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปไหนที่ทำให้คุณสบายอกสบายใจ เคลิบเคลิ้มใจ มันจะมีพลังงานอะไร toxic ก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณสามารถที่จะสลัดพลังงานนั้นออกจากความรู้สึกของคุณได้ ทำชีวิตให้มัน มีความสุข อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ มือดูเหมือนจะชิลๆ แล้วก็ อ่า เหมือนกับเอาพลังงานตกของตัวเองเนี่ยออกมาจากสภาวะของคำว่า toxic ได้นะเพื่อนๆชาวกุม ในเรื่องของไพ่หกเหรียญออกมาทำไมออกมาบอกว่า อืม ใครบางคนที่ติดหนี้ติดสินคุณ ใครบางคนที่เอาเงินเอาทองของคุณไปมีเกณฑ์นะคะ ที่เขาคนนั้นนะคะจะเอาเงินเอาทองเอาหนี้สินเนี่ยมาชดใช้คุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเดินทางนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือ ได้ไปบริจาคทานให้กับคนยากคนจนคนตกทุกข์ได้ยาก ก็เป็นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่เอาเป็นว่าการตรงเนี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับจากหนี้สินของคุณ หรือคุณจะเป็นผู้ที่ให้ทานการช่วยเหลือการทำบุญอะไรก็แล้วแต่ แต่มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายอกสบายใจ รู้สึกมีความสุข รู้สึกผ่อนคลาย มันเหมือนกับ ช่วง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ย เพื่อนๆชาวกุมจะมีแต่ความ สบายอกสบายใจ ทำอะไรแบบ ทำแต่สิ่งดีๆ ทำบุญ ทำทาน เกิดสถานการณ์สบายอกสบายใจ ทีนี้ต้องบอกว่าไพ่สองถ้วยขึ้นมาเนี่ยต้องมองได้ อันเนี้ยต้องบอกว่ามองได้หลายๆสถานการณ์นะ หนึ่งเลยในเรื่องของคนโสดเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่ คุณได้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆ อาจเป็นโชคชะตาที่คุณจะได้เจอนะ Lover ไพ่เอ่อจากเอ่อไพ่ Justice ก็คือ Justice อันนี้เหมือนกันนะคะคือคนที่จะเข้ามาตามโชคชะตาตามบุญตามวาสนาของคุณ เข้ามาเป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณ มีโอกาสได้จดทะเบียนสมรส มีโอกาสได้แต่งงานได้มั่นหมายนะคะ ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้น แล้วก็มองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ที่จะเข้ามาแบบที่คุณเองก็คนโสดนะ ไม่รู้เนื้อรู้ตัว มันเป็นอะไรที่รวดเร็วกระทันหันมากๆนะคะ หรือเขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้ คือก็เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะส่อง เขาอาจจะดูแอบดูคุณ ส่องชีวิตชีวิตคุณเนี่ยมานานแสนนานแล้วก็ได้ อาจจะเขาเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ไม่ปรากฏตัวชัดเจนให้คุณได้รู้นะชาวโสด แต่คุณอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมี ไอ จี ของใคร มีอะไรบางอย่างที่ไม่ไม่ปรากฏตัวเนี่ยมาส่องคุณ มาดูคุณอะไรแบบนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่ามีคนบางคนเนี่ยกำลังสนใจในตัวของคุณอยู่ หรือเอ๊ะเขาคนนี้จะเป็นสแกมเมอร์ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นได้นะคนโสด แต่เขาคนนี้จะปรากฏตัวเข้ามามุ่งหน้าเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยอย่างรวดเร็ว แล้วก็ นี่คือรักแท้ของคุณด้วย มันเป็นโชคชะตานะ Lover ขึ้นมานะคะกับ Justice คนที่เป็นเขาเรียกว่าศีลเสมอกันกับคุณ เป็นคนที่เข้ากันได้ เป็นคนที่เท่าเทียมกันเท่าเท่ากันกับคุณนะคุณอยู่ใน ฐานะแบบไหน การงานแบบไหน สังคมของคุณเป็นแบบไหน คุณก็จะได้คนที่อยู่ในระดับเดียวกับคุณนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ แล้วก็มาเป็นรักแท้ของคุณด้วย แต่อีกหนึ่งพลังงานนะคะ ต้องบอกว่าใครที่อยู่ในสถานการณ์ความรักอันนี้โดดเด่นมากเลยนะคะ คลุมเครือ คลุมเครือมานาน ไม่ชัดเจนมานาน ตัดสินใจว่าฉันจะไปต่อหรือฉันจะพอแค่นี้จบเลยดีไหมหรือยังไง มันตัดสินใจไม่ได้สักที เพราะบางครั้งเขาคนนี้นะคะ ก็จะผุผุโผล่โผล่บางทีก็จะมา บางทีก็จะหาย ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจจะเอายังไงกับความรักครั้งนี้ แต่ในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เขาคนนี้นะคะดูเหมือนว่าจะมีจะถึงเวลาที่เขาคนนี้จะชัดเจนอะไรบางอย่างกับคุณ เช่น อ่ะ เขาอาจจะบอกอะไรบางอย่างให้คุณได้รู้สึกแบบ เนี่ยค่ะ ยินดีอ่ะ ยินดี เช่นการเดินทางของเขา การได้พบได้เจอ การได้คุยความในใจที่ เอ่อ มัน รู้สึกกังวลใจมานาน วิตกกังวลอะไรมานานเกี่ยวกับตัวเขา เช่นสมมติว่าถ้าคนนี้ของคุณที่คุณคบหามานานเนี่ย เขาอาจจะ เอ่อ เขาอาจจะยังไม่ได้จดทะเบียนหย่า แต่เขาเลิกลากันนานแล้ว อ่า อาจจะมีเรื่องอะไรที่มันยังไม่ลงตัว เช่นรอการหย่าอะไรแบบนี้ค่ะ เขาอาจจะ เคลียร์ตัวเองของเขาได้อย่างชัดเจน ทำให้คุณตัดสินใจ เออ ก็ไปต่อเขา เพราะเขาก็เคลียร์ energy ของเขาได้ชัดเจน ก็ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีการแต่งงาน การมั่นหมาย การจดทะเบียนสมรสกันเกิดขึ้น คือการวางแผนนะนะ เกิดขึ้นก็ ก็เป็นไปได้เช่นกัน มันมีข่าวที่น่ายินดีเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใน เอ่อ ในพลังงานของคนที่กำลังกังวลใจวิตกกังวล อ่า ประมาณนี้นะคะ มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นค่ะ สิ่งทุกอย่าง อ่า อะไรต่างๆเนี่ย มันจะเกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เอ่อ คือมันเป็นไพ่สองถ้วยขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าใครที่ ใครที่แบบ มีความกังวลใจ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนมันยังไปต่อไม่ได้ มันมีข้อกังขาอะไรใดๆก็แล้วแต่ ใน ในช่วง สามสิบเอ็ด ถึงพฤษภาคม ในช่วง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ คุณกับเขานะคะ จะมีการตกลง จะมีการเคลียร์ใจกัน จะมีการตัดสินใจที่จะเดินหน้าไปต่อ ทำไมถึงต้องเดินหน้าไปต่อ ทำไมถึงไม่ได้จบ แล้วก็ต่างคนต่างอิสระ เพราะว่า มันมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาค่ะ มันมีไพ่สองถ้วยขึ้นมา แล้วก็มันมีการเฉลิมฉลองขึ้นมา ก็เลยมองว่าคุณและเขานะคะ อาจจะมีการปรับความเข้าใจแล้วก็อ่าไปต่อกันก็ ก็เป็นไปได้เช่นกัน ทีนี้ถามว่า สำหรับคนที่อยู่ใน อยู่ในสถานการณ์ของคำว่า toxic ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะ อันนี้เราต้องบอกว่ามันอ่านได้หลายประเด็นนะ แล้วแต่ว่าคุณจะอยู่ในประเด็นไหนเพื่อนๆราศีกุมชาวกุมนะคะ ใครที่ toxic มานาน แล้วก็หม่นหมองกับความรักความสัมพันธ์มานาน ฉันต้องการหย่า อันนี้ต้องบอกเลยนะว่า นี่คือจุดประสงค์ของคุณต้องการหย่า ต้องการหลุดพ้นออกจากความสัมพันธ์นี้ ต้องการอิสระ นะคะ ต้องการอิสระ ก็มีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ว่าคุณกับเขาอาจจะตกลงกันด้วยดี อาจจะเจรจากันตกลงกันด้วยความยุติธรรม อาจจะมีการแบ่งทรัพย์สินสินสมรส อ่า เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ อันนี้เรามองในเรื่องของความรักนะ เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ แล้วเมื่อจัดการเรียบร้อยแล้วคุณคุณกับเขาก็จะเป็นอิสระต่อกัน คุณจะรู้สึก คือต้องบอกว่าใครที่มองว่าการหย่าเนี่ยทำให้คุณเศร้าเสียใจ ทำให้คุณยอมรับไม่ได้ มันจะไม่ได้เกิดขึ้น แต่สำหรับคนที่ต้องการหย่าเท่านั้น เพราะพลังงานของคุณหลังจากที่คุณหย่าแล้ว หลังจากที่คุณเลือกเส้นทางอิสระให้กับตัวเองแล้วเนี่ย คุณจะเฉลิมฉลอง คือเขาเรียกว่าเลี้ยงต้อนรับความเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างจะจัดการอย่างลงตัวนะคะ อย่างลงตัวแล้วก็ยุติธรรมที่สุด เพราะไพ่ Justice ขึ้นมาสองใบเลย เอาเป็นว่า ใครอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเคลียร์ชัดเจน แล้วก็ จบลงด้วยความยุติธรรมที่สุดนะคะ ถึงเวลาแล้วที่ทุกอย่างเนี่ยความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปแบบของคำว่าคลุมเครือ มันจะจบลง อ่าจบลงแบบที่คุณอาจจะไปต่อ เขาชัดเจนกับคุณ หรือจบลงในแบบที่คุณต้องการการหย่าร้างอ่าคุณอยากจะเป็นอิสระ คุณก็จะได้รับนะคะ พลังงานนั้นด้วยเช่นกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมภ์บ้าง เราขอเปิดไพ่อีกห้าใบนะคะ กับพลังงานนี้ คุณได้ไพ่ Strength ราชินีไม้เท้า ไพ่ The Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่แปดเหรียญ ไพ่หกดาบ ไพ่สวยนะ อ่า สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่า อืม อะไรที่คุณอดทนมานานเนี่ย ทุกอย่าง ทุกอย่างในชีวิตของคุณมันจะเคลียร์ มันจะชัดเจน สิ่งที่คุณต้องการให้อยู่ก็ยังคงอยู่ในชีวิตของคุณ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ อดทนเพื่อที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้องเพื่อรอคอยที่จะได้รักครั้งใหม่ หรือความรักความสัมพันธ์ที่รอคอยที่จะให้มันชัดเจนเนี่ย มันก็จะเกิดความชัดเจนขึ้น อะไรที่เป็นของคุณก็ยังคงเป็นของคุณเสมอนะคะ อะไรที่คุณต้องการคุณจะได้มันมา แล้วก็ไพ่ราชินีไม้เท้าออกมาบอกในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้โยกย้ายไป ในจุดที่ดีกว่า เป็นความหวังของคุณอะคือสมมุติว่าถ้าคุณคาดหวังว่าในช่วงนี้คุณอยากจะเขาเรียกว่า รอคอยการเปลี่ยนแปลง รอคอยการ โยกย้ายตำแหน่งที่จะทำให้คุณนั้น เอ้ย ตำแหน่งนี้เป็นความหวังของคุณเลยนะอ่ะประมาณนี้คุณจะได้ คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ชีวิตจะมั่นคง ใครที่ ไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ จะมีความโชคดีกับคุณนะคะ เช่นในเรื่องของใครที่ต้องการซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน ซื้อรถ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วย การเงินการทองหลั่งไหลเข้ามาค่ะ มันเหมือนกับชีวิตช่วงนี้ดีมากๆเลยนะคะ ดวงเปิดนะ ต้องบอกว่าดวงเปิดด้วยโชคชะตาเปิดดวงเปิด จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาพอชีวิตมันดีนะคะ อะไรต่างๆก็ดี การเงินการทองก็หลั่งไหลมาเทมาเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าใครจะเจออุปสรรคเจอปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะคะ ไพ่หกดาบออกมาบอกว่าสถานการณ์ในชีวิตของคุณนั้นกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากๆ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของคุณก็หมายถึงโอกาสของคุณนั้นก็จะได้รับโอกาสที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูมอนมูนนะคะ ไม่ใช่มอน Moon Oracle ค่ะ เป็นไพ่แนะนำหรือเป็นไพ่อะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะบอกกับคุณนะคะหนึ่งใบค่ะกับเพื่อนๆ ชาวกุม คุณได้ไพ่ Goddess ต้องบอกว่าเทพธิดานะคะ เทพธิดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธาที่คุณเคารพบูชานะคะ ได้เปิดทางสว่างให้คุณอยู่เคียงข้างคุณนะคะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆชาวกุมในตอนนี้นะคะปลดเขาเรียกว่าปลอดโปร่ง โล่งสบาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางชี้ทางสว่างให้ใครที่ต้องการสิ่งใดในช่วงจังหวะนี้นะคะ ขอให้คุณไปขอพรนะคะ พระเจ้าอยู่เคียงข้างคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณ ปกปักรักษาคุณค่ะ ช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้เป็นช่วงชะตาจนเป็นดวง เรียกว่าโชคชะตาดวงเนี่ยเปิดสว่างไสวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้พร เพราะฉะนั้นต้องการพรใดก็ลองเฝ้าลองขออธิษฐานดูที่แบบไม่เกินกรรมนะคะ เพื่อนๆชาวกุมค่ะ